สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้นะคะทุกคน วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำเมนู อ่าของหวานจ้ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นเมนูของหวานมั่งนะคะ อาของหวานนะคะจะเป็นเชื่อมมันแครอทจ้ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้ได้ล้างไว้แล้วนะคะ เดี๋ยว เราก็จะมาปอกเปลือกนะคะ ส่วนวัตถุดิบของเรานะคะ ก็มีน้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็มันแครอทแค่นั้นแหละค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปปอกเปลือกมันแครอทของเราก่อน แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ นี่จ้ะทุกคนนะคะ ปอกเปลือกนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะปอกให้หมดเลยค่ะนะคะ ปอกลักษณะแบบนี้นะคะ จ้ะทุกคนนะคะ มันแครอทของเรานะคะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นนะคะ หั่นเพื่อลงไปเชื่อมใส่น้ำตาลนะคะ จ้ะทุกคนนะคะ หั่นประมาณนี้ค่ะนะคะ จ้ะทุกคนนะคะ หลังจากนะคะที่เราได้ ทำการหั่นนะคะ มันแครอทของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาลงไปในภาชนะนะคะ ในหม้อของเรานะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่มันแครอทนะคะ นะคะใส่มันแครอทของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมนะคะ น้ำตาลลงไปนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนนะคะ เติมนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ ลงไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ หลังจากที่เรานะคะ เติมน้ำตาลทรายขาวลงไปแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ให้เหยาะน้ำลงไปหน่อยจ้ะนะคะ มันจะได้ไม่ติดก้นหม้อนะคะ ค่ะนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ เหยาะน้ำลงไปประมาณนี้พอค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมมันแครอทเลยค่ะ ค่ะทุกคนนะคะ หลังจากเราเปิดแก๊สเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาไว้ค่ะทุกคนนะคะ ปิดฝาไว้นะคะ ประมาณสักห้านาทีสิบนาที ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งค่ะนะคะ คนนะคะ ตอนนี้นะคะ มันแครอทของเรานะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะให้น้ำตาลนะคะ มันเข้าไปใน ตัวมันแครอทนะคะ มันจะได้นุ่มๆหวานๆค่ะทุกคนนะคะ เราจะเชื่อมทิ้งไว้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีจ้ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะนะคะ ใบเตยมันงามมากนะคะ อ่าเดี๋ยวดิฉันขอใส่ใบเตยสักสองใบเพิ่มความหอมนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาใบเตยไปใส่ลงในหม้อ เชื่อมมันแครอทของเราด้วยค่ะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยจ้ะทุกคน จะได้หอมๆอร่อยอร่อยจ้า ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เชื่อมมันแครอทของเรานะคะ เริ่มใกล้จะสุกแล้วจ้ะนะคะอ่าน้ำตาลนะคะ เข้าทุกอ่าอนูของมันแครอทของเราแล้วนะคะ นุ่มนะคะ อร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ตักนะคะ ตักเสิร์ฟตักรับประทานกันค่ะนะคะ มันแครอทของเรานะคะ เชื่อมนะคะ งดงามมากๆเลยค่ะ เหลืองอลามนะคะ นะคะ ตอนนี้นะคะ เชื่อมมันแครอทของเรานะคะอ่าสุกเต็มที่แล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักเสิร์ฟค่ะนะคะ กลิ่นใบเตยนี่หอมตลบอบอวนมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะสูตรนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอากะทินะคะ มาทำน้ำราดมันแครอทของเราก่อนค่ะนะคะ ค่ะนะคะ อันนี้นะคะ เป็นกะทิขวดจ้ะทุกคนนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ประมาณนี้จ้ะ นะคะ เติมเกลือค่ะทุกคนนะคะ เติมเกลือลงนิดหน่อยค่ะนะคะ ประมาณนี้จากเกลือนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เติมน้ำตาลทรายขาวค่ะทุกคนนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ คน เรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะ เราก็จะได้น้ำราดนะคะ มันแครอทที่แสนอร่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการตักนะคะ เชื่อมมันแครอทพร้อมกันเลยค่ะ จากนั้นจะทุกคนนะคะ ราดด้วยน้ำกะทิค่ะนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะ เมนูของหวานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เมนูของเราก็คือ เชื่อมมันแครอทอร่อยอร่อยนะคะ ใส่ใบเตยหอมๆด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ มารับประทานด้วยกันค่ะนะคะ อร่อยมากๆเลยสูตรนี้ค่ะนะคะ อ่าวันนี้นะคะก็ถึงเวลาที่จะต้องอาขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะนะคะ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ทุกคน ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้าค่ะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Yeah. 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 Yeah.